สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เลี้ยงไส้เดือนกลางแจ้ง ช่วงฝนหนักๆนี้ ยิ่งกว่าเป็นเทวดาอีกครับ เพลินพรหมแดนบอกว่าเป็นเทวดาลำบากมาก เช้ามาต้องวิ่งเก็บดาวค่ำมาต้องเอาดาวไปเรียง แต่เลี้ยงไส้เดือนกลางแจ้งเนี่ย พอแดดออกต้องเอา ที่คลุมออกนะครับเอา มินติชีตเอา ถุงปุ๋ยเอาพลาสติกออกเพื่อให้เจอแดด นะ บางครั้งยังไม่ค่ำเลยครับพอฝนมาต้องมาปิดใหม่ โอ้โหมันยิ่งกว่านี้นะครับถ้าเราไปแตะเขาหน่อยก็เหนียวเลยทีนี้ไส้เดือนก็ไปไหนไม่ได้ตายอีก ช่วงร้อนหนักๆไส้เดือนก็ตายในกระมังก็ต้องเอามาลงพื้นตอนนี้เจอฝนหนักเลยครับ เห็นไหมครับมีแต่ไส้เดือนทั้งนั้นเลยเนี่ยคุยไส้เดือนนะครับพี่น้อง เนี่ยเหนียวๆพอเราไปแตะปุ๊บเนี่ยมันจะ กลายเป็นเลนเป็นขี้ตมไปเลยแล้วก็จะเหนียว ไส้เดือนไปไหนไม่ได้ตายอีก เลยปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะเอานำ ที่คุมเขาออกแล้วก็ปล่อยไว้ให้เขาปรับสภาพเอง พวกนี้ที่ปิดนะครับเอามาตากให้แห้ง แต่ไม่รู้จะทันแห้งหรือเปล่าฝนจะมาอีกหรือเปล่าดูท้องฟ้าครับ เนี่ยมันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ตั้งเขามาแล้ว ช่วงพักอันนี้ก็ดินปลูก ใบกัมปูหมักนะครับ เชอะเชอะไปหมดนะ อยู่ธรรมชาติจริงๆนะพี่น้องนะ เทพื้นมันก็ไม่เป็นธรรมชาติเนาะ เอามาอย่างนี้แหละพี่น้อง เนี่ยดูอีกสักรอบ ข้างล่างก็มีนะครับไปเป็นทะเลเลยนะ วิธีแก้ก็คือเอา bedding มาเททับไว้เรื่อยๆนะครับ bedding มาเททับเลยๆตอนนี้ขี้วัวก็หายากแล้วมั้งในบ้านแปวไม่รู้แห้งบ้างยัง เนาะแต่ก็มีแช่อยู่นะครับ ถ้ามันเป็นเลนอย่างข้างล่างอ่ะเอา bedding มาใส่ไว้นะเขาก็จะขึ้นมากิน ถ้าเราไปแตะนิดเดียวก็ เป็นเลนไปเลยเป็นขี้ตมไปเลยตอนนี้ก็ ไส้เดือนก็ขยับไม่ได้ตายอีกโอ้ นี่คืองานครับพี่น้องเป็นงานที่สุดยอด นะเป็นสุดยอดของการทำงานเลย วนไปวนมาเนาะ ไอ้ที่มันแห้งแล้วมันหมาดแล้วบางทีก็ไม่ได้เก็บฝนมาใหม่ก็เละอีก เพราะนั้นช่วงหลังๆก็เลยไม่ได้พูดถึงไส้เดือนเลย <laughs> ไส้เดือนยังมีนะพี่น้องนะ แต่ไส้เดือนตกปลายังไม่มีตอนนี้นะต้องขออภัยมากๆเลยเพราะว่า อย่างเงี้ยเราไปแตะเขาไม่ได้เลยนะครับอย่าไส้เดือนเยอะนะครับ เนี่ยไส้เดือนทั้งนั้นเลยพี่น้อง โกยไปนี่เต็มเลยแหละ แต่พอโกยไปก็จะเป็นเลนอย่างที่ผมได้นำเรียนนะก็เลยปล่อยไว้ก่อน เพราะฉะนั้นมิตรรักแฟนเพลงที่ตกปลาก็ต้องขออภัยเมื่อวานนี้ก็โทรมาหลายราย พอฝนมาอะไรมาก็อยากจะตกปลาเนาะ สักครู่ครับสักครู่เดี๋ยวจัดให้ 0818787089 สวัสดีครับ